สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัตนาพรอ่อนดี รหัส 621441048 สาขารปสหมู่1ค่ะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อ งบรายรับรายจ่ายตามงบประมาณย้อนหลัง 3 ปี ของตำบลวังใหม่อำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรีค่ะ ในตำบลวังใหม่ค่ะมีทั้งหมด 10 หมู่ค่ะ ได้แก่ บ้านหินดาด บ้านวังใหม่ บ้านวังกระดาน บ้านดงทับมอน บ้านห้วงโมก บ้านปากทางแทรกเตอร์ บ้านคลองลาว บ้านหินกอง บ้านซับยิบหลา และบ้านแก่งน้อยค่ะ โดยเฉลี่ยนะคะ ทั้งหมู่บ้านมีทั้งหมด 5,660 คน ส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรรมและทำสวนค่ะ เช่น ทุเรียน เงาะ มังคุด ยางพารา และพริกไทยค่ะ รายรับในปี 2561 นะคะ 38,684,875 บาท 32 สตางค์ รายจ่ายคือ 33,330,853 บาท 14 สตางค์ค่ะ ยอดคงเหลือคือ 5,354,022 บาท 18 สตางค์ค่ะ ในปี 2562 นะคะ รายรับคือ 49,763,677 บาท 21 สตางค์ รายจ่ายคือ 44,420,890 บาท 70 สตางค์ ยอดคงเหลือคือ 5,342,786 บาท 51 สตางค์ค่ะ ในปี 2563 นะคะ รายรับคือ 39,418,119 บาท รายจ่ายคือ 35,687,628 บาท 92 สตางค์ ยอดคงเหลือคือ 3,730,490 บาท 11 สตางค์ค่ะ บรรณุกรมจากคุณแก้วรุ่งจิตตรง ผู้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองคลังของอบตวังใหม่ และขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ